สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ผมบาว Stik อีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ยามเบิ่งบ่วงครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆครับ เมื่อวานมา เลาะ ตีเบ็ดครับ พอของหนูพอดีบ่วงติดกระเป๋ามาครับประมาณ10หลัง นะครับ จังไดก็ รอลุ้นรอชมมึงครับพี่น้อง หมายเด็ดแห่งครับ ไปครับ10หลังว่า สิมีโตบ่ครับพี่น้องไปลุ้นพร้อมๆกันครับ ครับสภาพไม้ นี่ก็ เอามาเพิ่มครับเอามาใส่เพิ่ม บ่วงเก่าๆครับเมื่อวาน ติดกระเป๋ามาก็เลยมาใส่ ก็เลยใส่ไว้ ลุ้นมันครับ ครั้งแรก บ่ต่ำ โอ้ย หลังนี้ครับ ทำครับพี่น้องหลังนี้ บ่ถือ โอ้ย ดีด นะครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับ กัดเขาเป็นมุมเลย ครับ โอ้ย หลังนี้ขาดครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ขาด โอ้ย นี่ครับ โอ้ย ไปเทิงอันบ่วงเลย เงี้ยมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขาดเรียบร้อยครับหลังนี่ โอ้ยเสียดายดิ บ่วงเก่าครับ กัดหญ้าเป็นมุน โอ้ย หลังนี้ก็ต่ำครับ นี่ ดีดไปเลย นี่ครับ หูมัน เล่นกันต่อครับ หลังนี้ก็ต่ำครับพี่น้อง โอ้ พลาดได้ไง ครับของไป ทางนี้ก็ต่ำคือกันครับ นี่ครับ มันใส่สมุนหนูหน่อย เอาครับพี่น้อง เอาละครับ นี่ บักเถาเลย สุดยอดครับพี่น้อง มัน หลังถืกหลังสุดท้ายพอดีครับ โอ้ย ตัวบักเอฟเลย เอาครับ เอาหนูก่อน ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้ยามเป็นที่เรียบร้อยครับ สรุปผลงานมื้อนี้ครับ บ่วง 10 หลัง ไอ้ตัวหนึ่งครับ พลาดตัวหนึ่ง มันกัด เห็นไหมครับ กัดยางขาดครับ โอ้ย เสียดายครับ ไปถึงมันท่อ เอาเป็นว่าจั่งใดก็จั่งมาลุ้นกันใหม่ครับ มื้ออื่นครับ นี่ก็สิใส่ไว้อีกครับ มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันใหม่ครับ ใส่ไป ดึมทักไว้อีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องครับ ใส่บ่วงถิ่มไว้ก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ